แต่ว่าทีนี้เนี่ยครั้งเนี่ยจะไม่เหมือนตอนกลับมาตอน 22 สิงหา
ค่ะ
เพราะตอนนี้เจ้าที่ราชทัณฑ์คนใดเนี่ยไปทำอะไรซึ่งไม่ถูกระเบียบไม่ถูกกฎหมายขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
จะลำบากเพราะว่า 12 คนที่แล้วเนี่ยก็ลำบาก นะครับคนที่เดือดร้อนมากเนี่ยคือผอ.
ค่ะ
ขณะนั้นเรือนจำพิเศษ แล้วก็แพทย์เจ้าของไข้ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับอาจจะต้องแก้ตัวหรือสู้เยอะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ก็อีกหลายคนที่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้ ในสัญญาณทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเราเห็นนะครับว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยให้ดอกไม้
ค่ะ ค่ะ
คุณทักษิณ
ท่านอนุทิน
คุณอนุทิน
ค่ะค่ะ
คุณทักษิณให้คุณอนุทิน นะครับหรือคุณแพทองธารก็ยินแสดงความยินดีคุณอนุทิน
ค่ะ
นะครับแล้วพรรคเพื่อไทยที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาไปเข้าชื่อกันไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
ก็ถอนออก
นะครับ ว่าไอ้ MOA นะครับไอ้ข้อตกลง 5 ข้อเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญด้วยเหตุผลต่างๆเนี่ย
ว่าไม่ถูกต้องเนาะ
นะครับก็เป็นตอนนี้ก็ถอนออกไปก่อน
ใช่
นะครับก็สัญญาณก็มาในทางที่เรียกว่าก็รู้แล้วว่าต้องปรับ นะครับ
ให้การสนับสนุนไปเถอะ
คือถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยจะตั้งหลัก แล้วเตรียมลงสู่สนามเลือกตั้งแล้วก็ไม่เพียงพล้ำไปกว่านี้เนี่ยถูกต้องแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับถ้าหากว่า จะพูดว่าที่คุณแพทองธารภูมิใจเนี่ยผมก็คิดว่าก็มีคำอธิบายได้2ข้อ
ค่ะ
ข้อแรกคือคุณทักษิณทำให้มีนายก
อืม
นะครับถึง6คนนะ นับตัวเองด้วยตอนเป็นไทยรักไทย
ค่ะ
พอมาเป็นพลังประชาชนก็มี2คน คุณสมัครสุนทรเวช
ค่ะคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ พอถูกยุบนะครับเลือกตั้งอีกทีเป็นพรรคเพื่อไทย ก็มีคุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ
นะครับเลือกตั้งใหม่อีกทีหลังยึดอำนาจก็มีคุณเศรษฐาทวีสินกับคุณแพทองธาร
ค่ะ
ไม่เคยมีใครนะครับที่จะมีนายกได้6คนอย่างคุณทักษิณอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์
จากพรรคการเมืองหนึ่งนะคะ
จะประเมินว่าดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่แต่ตัวเลขคือเป็น6นายก อีกข้อหนึ่งคือการที่คุณทักษิณเนี่ยยอมกลับมา
อืม อืม
รับโทษจำคุกนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีไอ้เรื่องที่เคยถูกวิจารณ์มามันก็ผ่อนให้กลายเป็นเบา
ค่ะ
ว่าเขานี่ยอมรับโทษผมก็มองในแง่บวกนะครับถ้าจะภูมิใจคือการที่คุณทักษิณบินกลับมา
ค่ะ
รับโทษ
เป็นความถูกต้องที่อาจารย์คิดว่า
ยอม
เป็นครูบาอาจารย์มองเห็นการกระทำแบบนี้
ก็คือหมายถึงว่า
yes
คือโอเคแน่ละครับว่าถ้าหนีไปมันยิ่งไม่ดียิ่งกว่านี้กลับมาเนี่ยก็เรียกว่าโอกาสที่เพียงพล้ำไปก็เหมือนกับมาตั้งหลักได้
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ